สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มาเบิ่งเฮ็ดจ้าจ้าเฮ็ดบานบักหลายเลยพูน เบิ่งเฮ็ดบานนะ หลายบ่พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบานนี่ เบิ่งเต็มแซะซะมีเฮ็ด จุ่มน้ำหอม เบิ่งมื้อนี้แล้วก็ทำเบิ่งอันเฮ็ดเฮ็ดบาน เฮ็ดบานกับเฮ็ดตุ่ม เบิ่งบัก บักหลายเลย บักหลายบักหลายเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เทิงมีเฮ็ดตุ่ม อันนี้เฮ็ดตุ่มกับเฮ็ดบาน เฮ็ดบานบักหลายเลยแล้วจ้าเอบาทหนึ่งบักหลายเลยเว้ย แล้วจ้าเอบาทหนึ่งบักหลายเลยเฮ้ย เบิ่งอีพ่อเก็บนะบักหลายเลย เฮ็ดบาน เบิ่ง เฮ็ดบาน อันนี้มันกลางคันห่มท่าน มีเฮ็ดตุ่มนำ เฮ็ดตุ่มกับเฮ็ดอันบางบาน ปาดบักหลายเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดนะ เก็บเอาให้มันเบิดเลยเด้อพ่อ เมื่อนี้อากาศมันก็ร้อนอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งท้องฟ้านะ ท้องฟ้า แดดแดดนั่นก็ร้อนอยู่ เก็บเอาเก็บเอา นี่พ่อแม่พี่น้อง มีทั้งเฮ็ดตุ่มกับเฮ็ดบาง นี่ นี่เฮ็ดตุ่ม นี่เฮ็ดตุ่มอันนี้ก็เฮ็ดบานอันที่มันก้อนก้อนนมตานี่ มันกั้งทางควันห่มตั้งแต่ ว่างอันนั้นพุ่นนะ เออแล้วเก็บเอานี่ เก็บเอาก็พ่อสองคน เก็บเอา เดี๋ยวนี้ก็เสิร์ฟโมกไว้นำผม นี่เห็นว่าพ่อแม่พี่น้องบักหลายเลย แล้วเก็บเอามีได้ได้หนึ่งเฮ็ดบาน แล้วเก็บเอาเฮ็ดได้แต่เฮ็ดตุ๋ม นี่ก็ซุ่มน้อยๆนี่ นี่
เนี่ยล่ะออกมาเก็บได้ไหมเฮ้ยไปไปพอได้วันนี้ไป เดี๋ยวพ่อเฮ็ดเลย
ไปหาแม่เด้อ
อืม
เนี่ยเฮ็ดเฟิงนี่พ่อแม่พี่น้อง ไปหาแม่บัดทีนี้ นี่เบิ่งอีแม่เก็บ นี่
เหยียบเด้อ
บักหลายเลยเด้แม่เฮ็ดนะ
เออ
ละพ่อแม่พี่น้องละสิว่าเพลอสู่ฟังอัน ตะก้องมาบอกกันบอกจ้าเอบาเตียว เฮ็ดตูมบักหลายมีแม่นเฮ็ดบานบักหลายเลย อันนี้แยกกันนี่ อันนี้เฮ็ดตูมอันอัน
มันคือเศร้าแท้
อันอันนั้นนะเฮ็ดบาน
เมื่อยบ่
จ้ะ เมื่อย ตะก้องเมื่อยเศร้าเงียบเงียบเยอะ เบิ่งเหือดเหือแม่นะเหือแตกเหือแตนเยอะ อีแม่ฮ้อนนะ นี่ ต้องใช้มีดอัน อันอันแกะตรงตีนตรงอันดินมันออก นี่ นี่
เอาละ
ก็สันนาราขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดสับตะไคร้ให้เป็นกำลังใจนะพร้อมเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย